วันนี้อาสาพาชิมนะฮะพามาเสพบรรยากาศชิลๆอาหารอร่อยอร่อยนะฮะอีกเช่นเคยนะฮะและที่สำคัญเราอยู่ที่ร้านรถเมล์และภูดอยข้างหลังผมนี่เองครับสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวแต่ไม่มีเวลามาที่นี่เลยครับเพราะว่าตกแต่งเนี่ยแบบธรรมชาติธรรมชาตินะฮะได้ feel ทั้งที่อยู่ในกรุงเทพนี่เองนะครับหทัยราษฎร์สิบสี่รามอินทราตามผมมาเลยครับ อ่าฮะแล้วตอนนี้ผมอยู่ภายในร้านรถเมล์และภูดอยนะฮะที่สำคัญผมไม่ได้อยู่คนเดียวผมอยู่กับทางเจ้าของร้านด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องสอบถามก่อนเลยว่าสไตล์การตกแต่งมีที่มาที่ไปยังไงครับพี่
อ๋อ ก็คือเมื่อก่อนนะคะ พี่เป็นครูดอยอยู่ที่อำเภออมก๋อยอะค่ะ
โอ้
แล้วก็รู้สึกหลงรักวัฒนธรรมเนาะของชนเผ่าเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเรียบง่าย
โอ้ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็รู้สึกมีความสุขผ่อนคลาย
ฮะ
เราก็เลยอยากจะนำบรรยากาศและความรู้สึกนั้นมาให้คนในเมืองอะค่ะที่รู้สึกว่าเออเครียด ได้สัมผัสนะคะ แล้วก็จะได้มาพักผ่อนในร้านเราจะได้รู้สึกผ่อนคลาย
ครับ
แล้วก็หลงรักธรรมชาติ
โอ้ก็คือทุกทุกมุมเลยก็จะมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมากเลยนะฮะและที่สำคัญนะฮะเห็นว่ามีเมนูที่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
signature ของที่นี่ด้วย
ค่ะ ของเราก็มีเมนูนะคะ ก็เป็นพิซซ่าเตาฟืนนะคะ พิซซ่าเตาฟืนของเราก็เป็นน้องดอยเนี่ยจ้ะ
อืม ครับ อ๋อน้องดอยมันจะเป็นยังไงผมอยากจะเห็นแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
<laughs> และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในร้านรถเมล์และภูดอยนะฮะที่สำคัญอาหารเต็มโต๊ะมากๆแล้วก็โหละลานตามากๆเลยฮะอยากจะสอบถามพี่วันเพ็ญว่าเมนูไหนเนี่ยที่มาถึงแล้วต้องสั่งฮะโอ้โหเยอะแยะเลย
ค่ะของเราก็เมนูแรกนะคะ
เมนูแรก
จ้ะเป็นเมนูขาหมูเยอรมันค่ะ
ฮะ ขาหมูเยอรมันโอ้โหที่สำคัญนะฮะ
จ้ะ
ละเมียดละไมยันแบบที่ใส่ช้อนส้อมเลยนะฮะสวยมากๆเดี๋ยวผมชิมเลยเพราะว่าได้ข่าวมาว่าอร่อยเกือบทุกเมนูเลย
ค่ะ ค่ะ ของเรานะคะขาหมูเยอรมันของที่ร้านนะคะ
เนี่ยผมชิมหนังนี้
เราจะอยู่ที่เทคนิคนะคะ การทอดก็คือเราใช้น้ำมันใหม่ตลอดนะคะ แล้วก็อยู่ที่เทคนิคการไล่ไฟทำให้เนื้อนะคะ ข้างในเนี่ยนุ่มแต่หนังเนี่ยกรอบกรอบไหมคะ
ครับ กรอบมากๆเลยฮะถ้าเสียงไวเลสนี่คือแบบกรอบแบบหืม
ค่ะ
อร่อยครับอร่อยอย่างเมนูต่อไปเนี่ยเป็นเมนูอันนี้ได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นสลัดกุ้งทอดผลไม้นะคะ ก็คือลูกค้าของเราก็ชอบทานเหมือนกัน
อืม
เพราะว่า
ครับ
อย่างกระทงนะคะ
จากนี้
ของเราเป็นกระทงเผือก ซึ่งลูกค้าทานสามารถทานกระทงได้ค่ะ แล้วก็เราเน้นกุ้งนะคะ
อ๋อ
กุ้งกรอบผลไม้อย่างเงี้ยจ้ะ
กุ้งอันนี้พี่วันเพ็ญนี่เป็นคนคัดวัตถุดิบเองเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ วัตถุดิบเราเลือกสรรเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราให้ร้านเราให้ความสำคัญก็คือเราเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีเนื่องจากวัตถุดิบที่ดีเนี่ยจะทำให้การปรุงอาหารเกิดการปรุงน้อยที่สุดนะคะจะได้ได้รสชาติของอาหาร
อืม อืม ครับ
ซึ่งมาจากคือวัตถุดิบแท้ๆอร่อย
อยากจะบอกว่าถ้า พาครอบครัวมาพาหลานๆมาก็หลานๆชอบแน่นอนก็คือแบบตัวตัวถ้วยที่ทำจากเผือกใช่ไหมพี่ก็ทานได้เลยเนี่ยหลานๆต้องชอบนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ และน้ำสลัดของเรานะคะ เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้าน
อืม อย่างเมนูสะดุดตาข้างๆผมเนี่ยฮะ
ค่ะ ของเราอันนี้ก็เป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะจ๊ะ
คืออะไรครับเนี่ย ห่อหมก ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ
โอ้โห
ที่ลูกค้าสส่วนใหญ่ของเราลูกค้าจะเป็นผู้สูงอายุ
อ๋อเลย
ก็จะชอบทานอยู่นะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเมนูแบ้บดั้งเดิมเนาะ
โอ ก็คือล้นๆเลย
สิ่งที่สำคัญของเราก็คือเราเลือกใช้วัตถุดิบเหมือนเดิมค่ะจะทำให้กลิ่นหอมแล้วก็เนื้อนุ่มจ้ะทำให้รู้สึกว่าสัมผัสได้เลย
อืม ครับ
แล้วก็พริกแกงเราใช้เป็นพริกแกงใต้จ้ะเนื้อละเอียดนะคะ
อืมอือหือ
ลองทานแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างก็
ตัวตัวมะพร้าวนี่คือละมุนมากพี่แล้วก็แบบทานแล้วคล่องคล่องคอด้วยก็คือแบบเออทานกับข้าวนี่คือจะอร่อยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เมนูถัดไปเนี่ยผมเห็นแบบลำไรมากเลยอะ สวยมาก
เป็นเมนูปลาช่อนน้ำตกนะคะปลาช่อนน้ำตก
ครับ
อย่างปลาช่อนของที่ร้านเรานะคะเราก็
ขออนุญาตเลย
เลือกปลาช่อนนานะคะ ซึ่งเป็นปลาช่อนเป็นจะทำให้เนื้อเนี่ยค่ะมีรสชาติหวาน
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือที่อย่างที่ร้านเราเนี่ยค่ะ เราปลูกข้าวเอง
ครับ
เราปลูกผักที่สามารถในพื้นที่ภาคกลางที่นำมาใช้ได้นะคะ ซึ่งผักที่ร้านเราเราไม่ใช้สารเคมี ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเรามอบความ
อืม อืม
สบายใจให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ มอบสิ่งที่ดีที่เราสามารถทำได้ให้ลูกค้าจ้ะ
รสชาตินี่คืออร่อยมากแล้วตอนพี่พูดไปเนี่ยผมละมุนกับการที่แบบกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ แล้วก็แซ่บเลยเนาะรสชาติแซ่บ
ตัววัตถุดิบเนี่ยแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยมากเมนูตรงหน้าผมนี่คือพิซซ่าอะไรครับพี่
เป็นพิซซ่าเตาฟืนค่ะ
อืม
อย่างในตอนครั้งแรกที่เราเดินเข้ามาในตัวร้านนะคะเราจะเห็นน้องดอยจ้ะ
อืม ครับ
เราเผาพิซซ่า
อืม
ที่กำลังนั่งทานอยู่นะคะจากเตานั้นเลย
ครับ
ซึ่งใช้ฟืนทำค่ะ
อ๋อ
มันจะทำให้เราได้กลิ่นหอมเนาะ
หอมหอมหอมมากหอมมากครับตอนทาน
กลิ่นหอมใช่ค่ะ หอม แล้วก็กรอบเนาะ อย่างแป้งของเราเป็นแป้งบางกรอบ
ครับ
ฉะนั้นเวลาถ้าลูกค้ามาเนี่ยค่ะ ก็ขอให้ลูกค้าใจเย็นๆเนาะ เพราะว่าลูกค้าจะได้พิซซ่าที่หอมอร่อย
อืม
แล้วก็สัมผัสถึงกลิ่นควันได้เลยเนาะ
อืม เออ ตั้งตั้งแต่เห็นแล้วแหละกลิ่นคือลอยมาแล้วก็หอมอร่อยอย่างที่พี่เขาพูดจริงๆนะฮะ
ใช่เพราะมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
มีอีกสามเมนูด้วยนะฮะที่อยู่ตรงหน้านี่คือเมนูอะไรบ้างครับพี่
ค่ะของเราก็อันนี้จะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะซึ่งน้ำเย็นตาโฟเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะเป็นสูตรแบบโบราณเลยจ้ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือรสจัดจ้านถูกใจหลายๆท่านแน่เลยค่ะเป็นปลาคังผัดฉ่าค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ <laughs> ครับ อืม
รสจัดจ้านนะคะแล้วก็มีเป็นแกงคั่วเนื้อปูใบชะพูค่ะปูเป็นก้อนๆเลยนะคะ
ครับ บอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารแล้วก็มาเสพในเรื่องของการตกแต่งของร้านที่นี่นะฮะและที่สำคัญสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่นี่นะครับแล้วอยากจะขอขอบคุณพี่วันเพ็ญด้วยอยากจะให้พี่วันเพ็ญช่วยฝากร้านนิดนึงถ้าใครสนใจอยากจะมามาได้ทางไหนครับ
ค่ะ ค่ะของเรานะคะก็คือร้านรถเมล์นะจ๊ะเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะครัวปิดสี่ทุ่มร้านปิดห้าทุ่มร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์นะจ๊ะระหว่างซอยสิบสี่กับซอยสิบหกติดถนนเลยค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะโทรมาได้เลยนะคะสำรองโต๊ะก็ได้แล้วก็สามารถติดตามได้ของเรานะคะก็คือ Facebook นะคะชื่อร้านรถเมล์เลยจ้ะ
อ่าและที่สำคัญนะอย่าลืมครับสัปดาห์หน้ายังอยู่ที่นี่แล้วก็เด็ดแน่นอนครับ